ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อชนกชัยชื่นชอบนะคะ วิศวกรดาวเทียมจากจิสด้านะคะ ก็ตำแหน่งปัจจุบันเป็นหัวหน้าฝ่ายประกอบทดสอบ แล้วก็นำส่งดาวเทียมค่ะสำหรับในวันนี้นะคะก็จะมาพูดคุยนะคะในหัวข้อของแนวทางการพัฒนาในส่วนของตัวดาวเทียมของประเทศไทยนะคะ หลักๆเลยเนี่ยค่ะ เราขอเริ่มจากในส่วนของภารกิจหลักของจิสด้าก่อนละกันค่ะ ภารกิจหลักของจิสด้าเนี่ยเราแบ่งออกเป็นทั้งหมด 5 ด้านด้วยกันนะคะ ด้านหลักๆเลยเนี่ยด้านที่ 1 จะเป็นในเรื่องของการนำในส่วนของข้อมูลดาวเทียมมาใช้ประโยชน์นะคะ อย่างในช่วงนี้หากว่าทางทุกท่านนะคะติดตามในส่วนของ Facebook ของทางจิสด้านะคะ เราก็จะมีในเรื่องของการติดตามในส่วนของสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นการใช้ข้อมูลเทคโนโลยีจากดาวเทียมนะคะ เอามาวิเคราะห์ผลนะคะ แล้วก็นำมาสื่อสารให้กับประชาชนทั่วไปนะคะ หรือว่าในส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆ ที่จิสด้ามีไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Dragonfly นะคะที่จะเน้นทางด้านการเกษตรนะคะ แอปเช็คน้ำเช็คฝุ่นนะคะ ก็อันนี้เราก็จะรายงานในส่วนของตัวสภาพ PM 2.5 นะคะ หรือว่าแอป ที่มีเพิ่มเติมในปัจจุบันก็มีแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Life D นะคะ ในส่วนของตัว Life D เนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของการให้ข้อมูลกับผู้พิการนะคะ ก็จะทำให้รู้ว่าเมื่อเราเดินทางไปที่ไหนนะคะ จะมีจุดตรงไหนที่support ในส่วนของผู้พิการได้นะคะ ในส่วนที่ 2 จะเป็นในส่วนของการดูแลในส่วนที่เกี่ยวข้องกับดาวเทียมสำรวจโลกนะคะ ก็จิสด้าเองเนี่ยเรามีดาวเทียมในกำกับดูแลอยู่ประมาณ 3 ดวงนะคะ เดี๋ยวจะนำเสนอในสไลด์ถัดไปนะคะ ต่อมาเนี่ยค่ะการที่เทคโนโลยีเหล่านี้ค่ะจะเกิดขึ้นไม่ได้ หากว่าเราไม่มีในเรื่องของการส่งเสริมนะคะในเรื่องของเศรษฐกิจอวกาศนะคะ เพราะเราจะเห็นว่าเมื่อเราพูดถึงการทำโครงการเกี่ยวกับอวกาศเนี่ยจะพูดถึงการลงทุนเม็ดเงินนะคะที่มหาศาล ดังนั้นเนี่ยเราเลยเล็งเห็นว่าเราจำเป็นต้องมีการส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการนะคะภาคการศึกษาที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการทำเทคโนโลยีอวกาศนะคะ ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ หากเราไม่มีกิจการพรบเศรษฐกิจอวกาศนะคะ ก็ณปัจจุบันเนี่ยจิสด้าเองนะคะ เรากำลังผลักดันในเรื่องของพรบกำกับกิจการอวกาศนะคะ เพื่อให้เกิดในเรื่องของเศรษฐกิจอวกาศอย่างเป็นรูปธรรมด้วยกันค่ะ ส่วนสุดท้าย ส่วนที่ 1 ถึงส่วนที่ 4 จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย หากว่าวันนี้เราขาดในส่วนของ manpower ขาดในส่วนของเยาวชนกำลังคนที่เข้ามามีส่วนร่วมในเทคโนโลยีทั้งหมด หลักๆนะคะ อันนี้จะเป็นนำเสนอในภาพรวมของจิสด้าตามที่ได้เกริ่นมาแล้วนะคะ เรามีความสัมพันธ์นะคะ ตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำด้วยกัน เริ่มจาก outer space เนี่ยค่ะ ก็คือเป็นทางด้านนอกเลยนะคะ ที่ออกไปนอกอวกาศเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการดูในส่วนของ space weather เองก็ตามนะคะ การดูในส่วนของ space traffic นะคะ เพราะว่าปัจจุบันเราจะเห็นว่ามีการนำส่งดาวเทียมขึ้นไปเนี่ย หลายร้อยหรือหลายพันดวงเลยนะคะในต่อปี ซึ่งนั่นแปลว่ามีโอกาสอยู่แล้วที่ดาวเทียมในแต่ละดวงจะชนกันหรือชนกับวัตถุอวกาศนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของจิสด้าที่เราจะติดตามในส่วนของเศษวัตถุอวกาศต่างๆนะคะ ต่อมาเรามีในส่วนของการพัฒนาในส่วนของตัวดาวเทียมนะคะ มีในส่วนของ lab testing material ค่ะ มีในส่วนของตัว ground station นะคะ สถานีรับส่งสัญญาณค่ะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นทางด้านของแอปพลิเคชันที่หลังจากที่เรารับสัญญาณข้อมูลดาวเทียมนะคะ แล้วก็มาแปลเปลี่ยนเป็นในส่วนของตัวข้อมูลต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นภาพรวมนะคะที่เรามีในส่วนของโครงสร้างพื้นฐานนะคะที่เกี่ยวกับการพัฒนาตัวดาวเทียมตั้งแต่ในส่วนของอาคารประกอบทดสอบดาวเทียมนะคะมีในส่วนของจานรับสัญญาณ ปัจจุบันเนี่ยค่ะเรามีดาวเทียมที่อยู่ในกำกับการดูแลของจิสด้าเองนะคะเราเรียกว่าเป็นดาวเทียม THEOS นะคะแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆที่ได้เกริ่นไปแล้วนะคะ หลักๆนะคะวันนี้ขอมาไล่เรียงนะคะว่าในดาวเทียมในกำกับดูแลของจิสด้าเองอะค่ะเรามีอยู่ด้วยกันทั้งหมดณปัจจุบันนะคะมีอยู่ด้วยกัน3ดวงด้วยกันนะคะนำส่งขึ้นไปแล้วเนี่ยเป็น THEOS 1นะคะเราเรียกว่าไทโชต นำส่งขึ้นไปเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยประมาณ17ปีแล้วค่ะโดยที่จริงๆการออกแบบเนี่ยเราออกแบบไว้ให้ใช้งานได้10ปีแต่ณปัจจุบันเนี่ยใช้มาจนถึงปีที่17แล้วค่ะแล้วก็กำลังจะสิ้นสุดการทำงานลงนะคะเราก็เลยมีการพัฒนาในส่วนของตัวดาวเทียม THEOS 2นะคะขึ้นไปนะคะดาวเทียม THEOS 2เนี่ยเรานำส่งไปเมื่อ2ปีที่แล้วนะคะก็ปัจจุบันกำลังปฏิบัติภารกิจอยู่แล้วก็ดวงถัดมานะคะอันนี้จะเป็นไฮไลท์ในเรื่องของการเรียกว่าเป็น manpower ในการทำดาวเทียมนะคะเรามีการส่งวิศวกรเนี่ยไป 22 คนร่วมพัฒนากับบริษัท Surrey SSTL นะคะที่ประเทศอังกฤษนะคะดาวเทียม THEOS 2A เองเนี่ยค่ะปัจจุบันเราเตรียมความพร้อมของดาวเทียมนะคะนำส่งไปที่ประเทศอินเดียละค่ะแล้วก็ plan ว่าจะมีการขึ้นบินสู่ในอวกาศนะคะเป็นณ status ณปัจจุบันนะคะก็จะเป็นในสิ้นเดือนธันวาคมนี้ค่ะก็เดี๋ยวอาจจะติดตามข้อมูลทาง Facebook ของจิสด้าได้อีกทีหนึ่งค่ะ อันนี้ก็ณปัจจุบันน่าจะเป็นสถานะ จะเป็นภาพรวมนะคะที่เราได้มีการเตรียมความพร้อมนะคะของตัวดาวเทียม THEOS 2นะคะ ต่อมานะคะไฮไลท์นะคะจะเป็นดาวเทียม THEOS 3นะคะจากองค์ความรู้ที่เราได้ในดาวเทียม THEOS 2ใน THEOS 2A นะคะเราพัฒนาในส่วนของดาวเทียม THEOS 3ซึ่งปัจจุบันนะคะดาวเทียม THEOS 3เนี่ยเราดำเนินการเสร็จในส่วนของการทำตัว Engineering Model เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็กำลังพัฒนาสู่ Flight Model นะคะที่จะเตรียมขึ้นบินนะคะเรา plan เอาไว้ว่าจะขึ้นบินภายในปี 2027 ถึง 2028 ค่ะ หลักๆเองนะคะอันนี้ขอนำเสนอเป็นภาพรวมนะคะของความพร้อมแล้วก็แผนของทางจิสด้าเองนะคะเรามุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาด้านบุคลากรนะคะในปัจจุบันนี้เรามีแผนที่จะพยายามพัฒนาแล้วก็เพิ่มบุคลากรทางด้านวิศวกรดาวเทียมนะคะรวมถึงการขยายความสามารถในส่วนของโครงสร้างพื้นฐานนะคะแล้วก็เรามีความร่วมมือนะคะณปัจจุบันเนี่ยเรามีความร่วมมือทั้งนานาชาตินะคะแล้วก็ ในส่วนของ ภาคเอกชนนะคะในของประเทศไทย แล้วก็รวมถึงหน่วยงานรัฐของประเทศไทยด้วยค่ะ ต่อมานะคะเรามองว่าวันนี้เราสนใจทางด้านการพัฒนาดาวเทียม การพัฒนาดาวเทียมนะคะเราแบ่งในเรื่องของการพัฒนาค่ะออกเป็น 3 ส่วนหลักๆ ด้วยกันนะคะที่เราให้ความสำคัญ ในส่วนที่ 1 จะเป็น capacity building ก็จะเป็นในส่วนของการสร้างคน เราจะเห็นว่าตั้งแต่ปี 2028 2ปี 2008 นะคะที่เราเริ่มโครงการ THEOS 1เนี่ยเรามีการส่งวิศวกรไปจำนวน 15 คน เข้าไปร่วมในการพัฒนาตัวดาวเทียมนะคะ หลังจากนั้นปี 2019 เองอะค่ะเรามี THEOS 2เราก็ส่งวิศวกรเนี่ยไปอีก 22 คนนะคะในการไปร่วมพัฒนาดาวเทียม หลังจากนั้นวิศวกรเหล่านี้ที่กลับมานะคะ เรามีการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับบุคคลทั่วไปนะคะ แล้วก็มีการนำเสนอในส่วนของโครงการ School Sat นะคะที่เรามุ่งเน้นในเรื่องของการถ่ายทอดองค์ความรู้นี้ให้กับ เยาวชนในทางภาคการศึกษานะคะ ขนานกันเนี่ยเรามองว่าเราจำเป็นต้องมี infrastructure ที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานในการพัฒนาดาวเทียมนะคะ เราก็ได้มีการลงทุนในส่วนของตัวโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นห้อง clean room นะคะมีในส่วนของอุปกรณ์ทดสอบนะคะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเลย หากเรามีกำลังคน เรามีเครื่องทดสอบ เราจะผลิตชิ้นส่วนดาวเทียมไม่ได้เลยหากเราขาดความร่วมมือนะคะจากบริษัทภาคเอกชน เราจึงมีโครงการที่เรียกว่า In Country Manufacturing นะคะ โดยเรามุ่งเน้นที่จะเอาองค์ความรู้ที่จิสด้ามีเองนะคะ เข้าไปส่งเสริมสู่ผู้ประกอบการนะคะ ก็มีผู้ประกอบการนะคะ หลายหน่วยงานเข้ามามีส่วนร่วมในการประกอบในการผลิตชิ้นส่วนดาวเทียมกับจิสด้านะคะ อย่างอันนี้จะเป็นภาพตัวอย่างกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะคะ ในส่วนของ School Satellite Camp นะคะ ปีนี้เรากำลังดำเนินโครงการเป็นปีที่ 3 นะคะ อันนี้เป็นภาพของปีที่ 1 และปีที่ 2 นะคะ ก็เด็กๆที่เข้ามาในโครงการเนี่ยจะได้รับประสบการณ์จริง ในเรื่องของการออกแบบประกอบแล้วก็ทดสอบดาวเทียมนะคะ เด็กๆก็จะได้มีการลงมือในเรื่องของเริ่มตั้งแต่ดีไซน์เลยว่าคุณอยากให้ดาวเทียมเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงคุณลองดีไซน์มา วิศวกรจิสด้าจะเป็นพี่เลี้ยงในการคอยให้คำปรึกษา แล้วก็พยายามในเรื่องของให้ไอเดียค่ะว่าในไอเดียที่เด็กๆทำเนี่ยสามารถเป็นไปได้จริงหรือเปล่านะคะ แล้วก็ส่วนในปลายทางนะคะสำหรับการแข่งขันในปีนี้นะคะเป็นเราเกิดขึ้นเป็นปีที่ 3 นะคะ ในปีนี้ เราจะผลักดันนะคะในส่วนของตัวดาวเทียมที่เด็กออกแบบแล้วก็ชนะเลิศนะคะ เราจะผลักดันตัวนี้นะคะให้ได้สร้างจริง แล้วก็ขึ้นบินเป็น flight model ของจริงที่จะขึ้นไปสู่อวกาศค่ะ อันนี้จะเป็นในเรื่องของ pipeline นะคะที่เราเริ่มดำเนินโครงการมา ปัจจุบันเรามีในเรื่องของการถ่ายทอดองค์ความรู้ออนไลน์นะคะ ก็ปีนี้ดำเนินการมาเป็นปีที่ 4 นะคะ มีคนที่เข้าเรียนออนไลน์กับเราเนี่ยมากกว่า 2,000 คนด้วยกันนะคะ เรามีในเรื่องของเวิร์กช็อปการ hands on training ต่างๆนะคะ ปัจจุบันเนี่ยมีคนเข้ามาร่วมฝึกงาน แล้วก็ร่วมกิจกรรมการทดสอบดาวเทียมกับเรานะคะ รวมมากกว่า 500 คนนะคะ แล้วก็เรายังคงมุ่งเน้นนะคะที่จะ เรียกว่า ส่งเสริมกิจกรรมนี้ต่อไปนะคะเพื่อเราคาดหวังว่าจะให้เกิดในเรื่องของกำลังคนทางด้านเทคโนโลยีอวกาศค่ะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของตัวโครงสร้างพื้นฐานนะคะที่จิสด้ามีนะคะก็จะมีในส่วนของห้อง clean room นะคะตัว thermal vacuum นะคะจะเป็นการทดสอบสภาวะสุญญากาศมีในส่วนของ vibration นะคะตัวแรงสั่นสะเทือนแล้วก็ mass property นะคะก็จะดูในเรื่องของจุดศูนย์กลางดาวเทียมนะคะอันนี้จะเป็นภาพรวมนะคะของตัวโครงสร้างพื้นฐานนะคะ อันนี้อาจจะเปิดไม่ได้เป็นคลิปวิดีโอ โอเคค่ะก็จากความพร้อมนะคะที่เรานำเสนอไปนะคะก็ ทำให้เรานะคะมั่นใจว่าณปัจจุบันนะคะเราดำเนินการในส่วนของโครงการ THEOS 3นะคะโครงการ THEOS 3เนี่ยเราบอกได้เลยว่าดีไซน์โดยคนไทยวิศวกรไทย 100% นะคะแล้วก็รวมถึงมีการผลักดันในส่วนของการผลิตชิ้นส่วนผู้ประกอบการไทยนะคะที่ปัจจุบันเนี่ยมีหลายชิ้นส่วนที่ได้เข้ามาร่วมโครงการกับเรานะคะแต่อย่างที่เราบอกว่าปัจจุบันเราผลิตชิ้นส่วนดาวเทียมได้แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงนะคะว่าชิ้นส่วนดาวเทียมนี้จะขึ้นไปใช้งานได้จริงในอวกาศนะคะเราเพราะว่าอย่างที่เราทราบนะคะการทำโครงการดาวเทียมมูลค่าเนี่ยสูงการใช้งานในดาวเทียมเอาขึ้นไปแล้วไม่สามารถซ่อมได้แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงล่ะว่าชิ้นส่วนที่เราทำขึ้นไปสามารถใช้งานได้นะคะเราเลยถือในส่วนของ motto ในการพัฒนานะคะว่า test as you fly fly as you test คุณขึ้นบินยังไงคุณไปเจอสภาพแวดล้อมแบบไหนให้ทดสอบบนโลกเป็นแบบนั้นหากว่ามันจะพังให้มันพังที่บนโลกไปก่อนนะคะเพราะว่าขึ้นไปในอวกาศเนี่ยมันห้ามพังเด็ดขาดนะคะเราก็เลยมีในส่วนของการเรียกว่าเป็นเทคโนโลยี readiness นะคะก็ปัจจุบันเนี่ยค่ะการที่เราเนี่ยจะขึ้นไปถึง TRL ได้นั่นแปลว่าชิ้นส่วนต่างๆนะคะจะต้องได้การรับการ approve ในการขึ้นบินสู่อวกาศนะคะก็ปัจจุบันนี้นะคะในส่วนของผู้ประกอบการไทยเองเนี่ยที่เข้ามามีส่วนร่วมกับเราเนี่ยมีหลายๆผู้ประกอบการมากเลยแล้วก็ในอนาคตนะคะเราก็จะพยายามเพิ่มจำนวนขึ้นไปนะคะอันนี้เป็นในส่วนของชิ้นส่วนภาพประกอบโดยรวมนะคะที่ปัจจุบันชิ้นส่วนพวกนี้ค่ะผ่านในส่วนของ TRL 8 ก็คือเป็นการทดสอบสภาพแวดล้อมจำลองในอวกาศแล้วนะคะแล้วก็เหลือการพูฟขึ้นไปบินในอวกาศก็จะถือว่า complete เป็น TRL 9 ค่ะอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะคะอย่างในชิ้นส่วนแรกเนี่ยเราเรียกว่าเป็น power distribution module นะคะเป็นบอร์ด ให้สวิตช์เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะคะภายในดาวเทียมความยากของอันนี้คือเรามี channel ถึงทั้งหมด60 channel ด้วยกันนะคะเราจะทำยังไงให้พื้นที่จำกัดบนดาวเทียมความซับซ้อนของมันก็คือการทำ layer ในการผลิตอย่างในชิ้นส่วนเนี้ยค่ะเป็น Layer ในการผลิตเนี่ยมีมากกว่า 16 layer ด้วยกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นความ challenge นะคะ แล้วก็ส่วนต่อมาเป็นในส่วนของ onboard computer อันนี้เรียกว่าเป็นสมองหลักของดาวเทียมเลยนะคะ หากว่าสมองอันเนี้ย เสียบนอวกาศก็จะทำให้เราไม่สามารถที่จะพูดคุยกับตัวดาวเทียมได้นะคะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของตัวโครงสร้างหลัก โครงสร้างหลักตามชื่อเลยค่ะ โครงสร้างหลักก็คือเป็นโครงสร้างหลักของดาวเทียม เราต้องออกแบบแล้วก็มีการทดลองทดสอบจนมั่นใจ ว่าเมื่อชิ้นส่วนเหล่านี้ขึ้นไปบนจรวดโดนสภาวะแรงสั่นสะเทือนนะคะ แล้วชิ้นส่วนเหล่านี้จะยังโครงสามารถเป็นโครงสร้างหลักขึ้นไปได้นะคะ ก็ปัจจุบันชิ้นส่วนนี้ค่ะผ่านการทดสอบ ในส่วนที่เรียกว่า engineering model แล้วนะคะ แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยกำลังมีการผลิตในส่วนของตัว flight model อยู่ ต่อมาเป็นในส่วนของตัว deploy honeycomb panel นะคะ ตัวชิ้นส่วนตัวนี้จะทำมาจากตัวคาร์บอนไฟเบอร์นะคะ ก็จะเป็นส่วนของ deploy ที่มันจะโดนเด้งออกมาจากในส่วนของตัวดาวเทียม ความสำคัญของชิ้นส่วนนี้คือเราต้องทำให้มีน้ำหนักเบา แต่ว่าแข็งแรง เพราะว่าตอนที่ดาวเทียมขึ้นไปอะค่ะ ดาวเทียมจะยังหุบแขนอยู่ แต่ว่าเมื่อขึ้นไปแล้วมันจะโดนดีดกางออกมา แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าสิ่งนี้จะกางออก และกางออกแล้วจะไม่เกิดความเสียหายนะคะ รวมถึงการผลิตในส่วนของ Honeycomb Panel อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวพื้น substrate นะคะ ในส่วนของตัวที่เราจะไปติดตัวแผงโซลาร์เซลล์ต่อไปนะคะ อย่างอันนี้ค่ะก็เราได้ผลิตภัณฑ์จากชิ้นที่1เนี่ยจากบริษัท A แล้วบริษัท B นะคะก็นำเอาชิ้นนี้ค่ะมา lay ในส่วนของตัวเซลล์นะคะ ก็จะประกอบออกมากลายเป็นแผง โซลาร์เซลล์ที่ใช้บนดาวเทียมค่ะ หรือแม้แต่ส่วนนี้นะคะจะเป็นส่วนของตัวกล้องนะคะ ตัวกล้องเองเนี่ยความยากของตัวนี้ก็คือการใช้เป็นตัวคาร์บอนไฟเบอร์นะคะที่เราขึ้นรูปมาแล้วอะค่ะ ในส่วนของขนาดชิ้นงานที่ออกมาเนี่ยจะต้องพอดี ห้ามมีในส่วนของเกินหรือว่าเราห้ามที่จะไปตัดแต่งเพิ่มนะคะ ก็เลยทำให้ในส่วนของการประกอบ หรือว่าในส่วนของการผลิตนะคะ เราต้องควบคุมคุณภาพเป็นอย่างดีค่ะ จากแล้วก็ส่วนสุดท้ายนะคะ ถามว่าทั้งหมดนี้เรามีการผลิตชิ้นส่วนต่างๆออกมานะคะ การทดสอบต่างๆที่ทางจิสด้าเองอะค่ะมีการทดสอบเนี่ยเราอ้างอิงตามมาตรฐาน standard ต่างๆนะคะ เพื่อให้มั่นใจว่าในสิ่งที่เราทดสอบไปนะคะ สามารถขึ้นบินในอวกาศได้ โดยที่ในส่วนของอาคาร AT Clean Room เองของเรานะคะ เราได้รับ Certificate นะคะ เป็นตัว AS 9100 นะคะ ก็จะผ่านมาตรฐานในเรื่องของการทดสอบตัว vibration นะคะ แล้วก็การทดสอบต่างๆเนี่ยเราอิงตามมาตรฐาน ECSS ของยุโรปนะคะ ก็เราเอาสิ่งนี้ค่ะมาปรับปรุงนะคะ แล้วก็มาใช้ทดสอบในประเทศไทยนะคะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ จากความพร้อมที่ผ่านมานะคะ ก็เลยทำให้เรามองว่าจริงๆแล้วหากว่าเราสามารถส่งเสริมผู้ประกอบการนะคะ สามารถทำดาวเทียมทั้งหมดนี้ได้เองในประเทศไทยนะคะ เลยเป็นที่มาว่าณปัจจุบันนะคะจิสด้าเองเนี่ยเรามีแผนในเรื่องของการส่งเสริมการสร้างดาวเทียมนะคะอันนี้เป็นแผนในระยะเวลาประมาณ 15 ปีด้วยกันนะคะ ที่เรามองว่าหากว่าเรามีความพร้อมทั้ง คนนะคะทั้งโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็ทั้งผู้ประกอบการ ก็จะทำให้เรามั่นใจได้เลยว่าในอนาคตเนี่ยเราสามารถที่จะสร้างดาวเทียมด้วยคนไทยได้เองค่ะ ก็ ขอบคุณค่ะ